โอเคครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ดิโก้ก็คงจะมา เมื่อกี้ผมโทรตามแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนั่งตรงนี้นั่งรอแบบนั่งทำว่ารอแต่เราจะจะแอบอัดคลิปเอาไว้นะครับ มาแล้วมาแล้ว แบบทำไปเล่นเกมหน่อยเลย ตอนนี้ดิโก้มาแล้วนะครับ เฮ้โก้ สวัสดีเพื่อน เป็นไงบ้าง ก็ดี ก็ดีนะ โอเคครับ ตอนนี้ เดโก้มันจะไปเข้าห้องน้ำเลยครับ แล้วเราก็จะ แกล้งเดโก้ เดี๋ยวเราเอารถเดโก้ไปแอบกัน นะ เหนื่อยอีกแล้ว ไป ไปกัน ไปแอบตรงไหนดีวะ นี่รองเท้าของเรา เราก็จะเอารถเดโก้ไปแอบกัน ตอนนี้เดโก้เข้าห้องน้ำอยู่นะ <laughs> ไปกันเถอะ ถอดไมค์ เอาไปแอบตรงไหนดีพัด
ไม่ต้องไป
โอ้ฝนจะตกด้วย
ขาตั้งขาตั้งเว้ยขาตั้ง
เอาไปแอบเซเว่นไหม
โอ้โหไกลไป ตรงนี้มันจะเห็นไหมอะ
มันเห็นอยู่แล้วแหละ <laughs> เอาไปไหนดีวะ เอาเข้าสวนปาล์มนั่นไหม
ตรงนั้นก็ได้เอาไปตั้ง
ไปฝากบ้านนู้นด้วยเหรอ
ไม่ไม่เอาไปจอดตรงนู้น ออดแอบไว้
ถอดกระจกได้ไหม
ทำไม
ถอดกระจกได้ไหม
ถอดทำไม
ถอดมัน ถอดไหม
ไม่ถอดไหมร้านใส่
ไปกัน
ไม่ไม่
โอเคแล้วเดี๋ยว เดโก้ก็จะออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ไปทำเป็นถ่ายทอดกะทิก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมารถ แต่ว่าเรายังไม่เฉลยมัน เดี๋ยวให้มันกลับบ้านไปเลย โอเคไป ครับแล้วตอนนี้นะครับเดโก้ก็ยังอยู่ในห้องน้ำนะครับ ยังไม่ออกมา ห้องนี้เลย เดี๋ยวหาว่าเราเดี๋ยวหาว่าเราเฟกนะครับเดี๋ยวหาว่าเราเฟกไม่ได้ นั่นแหละ <laughs> เดโก้ โก้ เดโก้ เร็วๆหน่อย โอเค ตอนนี้ดีโก้ก็ออกมาแล้วนะครับ ไปไปถ่ายงานกันดู โอเคไปกัน ไปดิกลับบ้านได้แล้วดีโก้
ฝนก็จะตก ไล่กูเหรอ
ไปเลย
เออเร็ว
ไปซะไอเด็กโง่
มึงไปเองเลยไป เดี๋ยว
bye bye เดโก้ขับรถกลับบ้านดีๆนะเพื่อนมัน ไปดิ ไปตักมาวะ ไปกันเราไปดูกัน อุ้ยเอาไปทำไม อ่ะแล้วครับแล้วเราก็เออวันนี้เราจะพาชมนะครับบ้าน ของเคสกายทีกันนะครับ เป็นเอาว่าไง มีอะไรหรือเปล่า
รถกูอยู่ไหน
รถอะไร
รถ
รถอะไร
รถเครื่องกู
รถเครื่องอะไร
มึงเอาไปซ่อนใช่ไหม
ใครซ่อน
มึงอะ
ใครซ่อน เฮ้ยจริงจัง ไม่มี จอดไว้ไหนเมื่อกี้
ตรงนั้น
ไหน
ตรงนั้น
รถฝนมันตกไหม
ฝนตกแล้วรถไปกับฝนเออ
ฝนตกแล้วเขาอาจจะเข็นไปไว้ที่ร่มเปล่าเขาไม่รู้
เขาคือใคร
ฝั่งนู้นน่ะมีไหมฝั่งนู้นน่ะมีไหม
ไปหา ไม่มี
ไม่รู้อ่ะ ถอดกุญแจไหม อ้าวนี่ไงกุญแจ จอดไว้ไหนฝนแล้วเมื่อกี้ฝนตก
รถไปกับสายน้ำแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไปหาเลยบาสมึงด้วยอีกตัวหนึ่งไป เร็วรถอยู่ไหน
อะไรดิโก้
รถกูอยู่ไหน
ฮะ
ไปหา
มันอาจจะกลับบ้านแล้วก็ได้
กลับบ้านนี่ไหนกุญแจอยู่นี่มันจะไปเองได้ไง
บ้าแล้วโอ้โหไปหาเลย โอ้แล้วจอดไว้ไหน
ไปหาเร็วฝนตกแล้ว
แล้วลำบากเพื่อนอีกลองไปดูฝั่งนู้นก่อนไหม
เออ เร็วเร็วเร็วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
โอ้ยฝนตกแล้ว
กูรู้ว่ามึงแกล้งกูเนี่ยถ่ายคลิปด้วย
ไม่
ก็แบบรถหายไงเผื่อเออ
เออ หายไปก่อนไง
อ๋อเหรอกูเนียนจริงๆเดี๋ยวไม่ต้องมาแตะตัวกูไปหา
แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้น
เอาไว้ไหนแล้ว
พวกมึงเข็นไปไว้ที่ไหนอุตส่าห์เข็นเอาเวลาไหนไปเข็นนี่
โอ้ยฝน
กูลบงานทิ้งนะเดี๋ยวอะ
ฝนตกแล้วด้วย
เออ
พอมันเจอแล้วเราก็วิ่งเลยเนาะ ไปแล้วไป เดิน
มึง ทำไมเอารถกูไปอยู่ตรงนู้น
รถใคร
ไปเข็นกลับมา ไป
อะไร
ไปเข็นกลับมา
ผมไม่ทำ
แน่ใจ
มึงเอาไปจอดไว้เองเปล่า
สาบานที่ผมกำลังจะตกด้วย ไอ้บาสรู้มึง ปิดเลยกล้องอ่ะไปไปเอากลับมา
สาบานเลยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
กูขอสาบให้มึงอับจนเดี๋ยววะ
เดี๋ยวไปเขียนรถให้มันก่อน
โอเคครับเดี๋ยวไปเก็บมัน
โอ้ฝนตกเลย
ยังจะตามอีก
ไปเข็นรถให้ไง
เออไปเข็นมานี่เลยนะไป
ไป
เพื่อ
เป็นไรลิโก้
โก้ขอกุญแจด้วยรถหนัก
ไปดีกว่า
ตอนเข็นมาไม่ต้องใช้กุญแจเลยขึ้นกลับมาเลย
เมื่อกี้มันติดลงพวงไง
ต้น
เอาโก้รถยางรั่ว เฮ้ยอันนี้จริงๆนะ อันนี้
ยังจะหลอกซ้ำอีก เข็นขึ้นไป
อันนี้จริง อันนี้จริงๆ ดูดีไม่เชื่อ ยางหน้า
เชื่อแล้วกูจะเชื่อยอมเชื่อแล้วครั้งก็ได้
อ่ะถือถือ เอา ล้างท้ายให้หน่อย
ไม่
เอากุญแจรถมา
ไม่ตอนมาร่วมหัวกันจะเปล่าเข็นกลับไปให้ได้นะกูจะยืนรอมึง
อ๋อ
อุตส่าห์เข็นออกมานอกบ้านเลย ลงทุนกันจัง ไอ้นี่ยังขายไม่หลุดหลุดอีกมั้ง ของก็ฝนตกหนักมากเลย อ้อเข็นกลับไป
เข็นจะไปไหน
กลับไปที่เดิม
มึงบ้าป่ะมึงจะกลับบ้านแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
แล้วจะเอาขึ้นไปทำเพื่อ
ก็เอาขึ้นไปก่อน
ฝนตกแล้วไปเร็ว
ฝนตกแล้วไปไป ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ตั้งแคมป์นอนนี่เหรอ
ไปเลยท่านผู้ชมรีบไป รถมาเลย
นั่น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  ทิ้งขึ้นไปเลยนะ
ขึ้นไม่รอด
สมน้ำหน้า
กลัวฝนตกกันนะเพื่อน ช่วยช่วยฝนตกกันฝนตกกัน
เร็ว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 
กล้องกล้องกล้อง ไม่ได้เตรียมฝนเลยนี่
ห่วงรถตัวเองมากกว่ารถกู
โอเคจับคลิปจับคลิปจับคลิป
โอเคพอแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝนตกค่อยคุยกัน